สวัสดีครับ พ่อพงษ์พอเพียงนะครับ วันนี้พ่อพงษ์จะพามาทำอะไรนะครับ ดูนะครับ ไม่ได้ทำกับข้าวนะครับ พ่อพงษ์จะมาทำเชื้อเห็ดนะครับ เอาไว้ปลูกเองที่บ้านนะครับ นี่ครับ พอดีว่าพ่อพงษ์ก็ได้เห็ดแก่ๆมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดไคนะครับ อันนี้เห็ดไค อันนี้ก็จะเป็นเห็ดปลวกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำนะครับ ว่ามีการทำอย่างไรนะครับ ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวตามพ่อพงษ์มาดูอุปกรณ์การทำกันก่อนเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็มาดูก่อนเลยครับว่าอุปกรณ์ในการทำเชื้อเห็ดเรามีอะไรบ้างนะครับ มาดูกันใกล้ๆชัดๆเลยนะครับ ที่จริงเราไม่ต้องเตรียมอะไรมากมายให้ยุ่งยากนะครับ ง่ายๆก็คืออันนี้ก็คือเชื้อเห็ดนะครับ คือเห็ดแก่ๆเนี่ยเราจะเอามาทำเป็นเชื้อเห็ดนะครับ อันนี้เป็นเห็ดไคที่พ่อพงษ์ได้มาจากบ้านกกอกนะครับ วันนี้พ่อพงษ์จะทำสองแบบนะครับสอง สองขวดนะครับ ก็คือเห็ดไคแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเห็ดปลวกนะครับ อันนี้คือเห็ดปลวกที่ดอกแก่ๆนะครับ ที่เกิดที่หลังบ้านพ่อพงษ์นะครับ พ่อพงษ์ก็จะเอามาทำเชื้อต่อนะครับ ให้เพื่อว่ามันจะได้ขยายขึ้นไปหลายๆในพื้นที่นะครับ ทั่วบริเวณนะครับที่มันน่าจะเกิดขึ้นได้นะครับ พ่อพงษ์ก็จะทำเชื้อเพิ่ม แล้วก็จะไปราดเพิ่มบริเวณที่หลังบ้านนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นข้าวเหนียวนะครับ ข้าวเหนียวนี้เห็นไหมครับพ่อพงษ์จะใช้เป็นสองปั้นนะครับ ก็จะใส่สองขวดนะครับ ก็เลยจะแยกเป็นสองปั้นนะครับ นี่ที่เราเรียกว่าปั้นนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นน้ำตาลทรายนะครับ น้ำตาลทรายนี้เราก็จะเอามาใช้ผสมกับน้ำนะครับ น้ำก่อนนะครับ เราจะใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงนะครับ นี่ครับ น้ำนะครับ วันนี้พ่อพงษ์จะใช้น้ำสองขวดนะครับ ก็คือเป็นขวด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ ก็อีกขวดหนึ่งจะใส่เห็ดไคนะครับ อีกขวดหนึ่งก็จะใส่เห็ดปลวกนะครับ ก็เลยเตรียมไว้สองขวดนะครับ น้ำนี่เราจะใช้แหล่งน้ำจากธรรมชาตินะครับ เราจะไม่ใช้น้ำประปานะครับ น้ำประปามันจะมีคลอรีนนะครับ เราต้องใช้น้ำที่จากแหล่งน้ำธรรมชาติตามทุ่งนาหรือว่าตามน้ำฝนที่เราขังไว้นะครับนะครับ หรือว่าตามทุ่งนาตามสระอะไรเงี้ยที่ไม่มีสารเคมีนะครับ ปนเปื้อนนะครับ ก็จะดีนะครับ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะครับ ส่วนครกลืมบอก <laughs> ครกนี่เอาไว้โขกนะครับ เอาไว้โขกเอาไว้ตำเนี่ยนะครับ เห็ดเนี่ยให้มันละเอียดนะครับ ที่จริงแล้วเราไม่ไม่มีครกเราก็ใช้มือบดบี้เอาก็ได้นะครับ หรือว่าใช้มีดอ่าทุบทุบทุบอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ วิธีง่ายๆ คือทำให้มัน ให้มันละเอียดอะนะครับ หรือว่าใช้เครื่องปั่นก็ได้นะครับ ตามแต่สะดวก แต่ว่าพ่อผมจะใช้ครกเอานะครับ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะครับ นี่ครับ อันดับแรกนี่เราต้องมาละลายน้ำตาลทรายก่อนนะครับ นี่ น้ำตาลทรายนะครับ เราจะใช้ขวดละ อ่า ขวดหนึ่งเนี่ยนะครับ ขวดน้ำหนึ่งขวดเนี่ยนะครับ เราจะใช้น้ำตาลทราย ประมาณครึ่งแก้วนะครับนี่ประมาณครึ่งแก้วนะครับ อ่าพ่อพงลองตวงดูนะครับ ครึ่งแก้วนี่ก็จะได้ประมาณเจ็ดช้อนนะครับ นะครับ นะครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับพ่อพงก็จะใส่เยอะหน่อยนะครับ ความหวานเพราะว่าความหวานมันจะเป็นอาหารของจุลินทรีย์นะครับ นี่ครับใส่ประมาณครึ่งแก้วหรือเราเทตวงเลยก็ได้นะครับ ใส่ใส่เนี่ยก็แล้วแต่ชอบนะครับ เราอยากใส่สองช้อนสามช้อนก็ได้ แต่ว่าพ่อพงเลือก ใส่เจ็ดนะครับ เพราะว่าพ่อพงกะว่าจะทำไว้สักประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ หนึ่งอาทิตย์ ก็จะได้มีอาหารของจุลินทรีย์นะครับ นะครับ นี่นะครับพ่อพงก็จะละลายน้ำ ละลายน้ำตาลก่อนนะครับนี่ นี่ครับละลายน้ำตาล ละลายน้ำตาล ถ้าเราไม่ละลายน้ำตาลแบบนี้เราก็เอาน้ำตาลเทอะไรเป็นขวดไปเลยก็ได้นะครับ นี่นะเดี๋ยวพ่อพงจะทำเดี๋ยวเอาน้ำออกก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะล้นน้ำนี้เราจะไม่ให้ล้นขวดนะครับ เราไม่ให้ล้นขวด เราต้องปล่อยให้มันช่องอากาศไว้ด้วย ไม่งั้นขวดมันจะระเบิดเวลาเรานั่นไปมันจะมีแก๊สนะครับนี่ครับเราก็เติมน้ำตาลลงไปเลย นี่เราเติมน้ำตาลลงไปนะครับ อันขวดนี้ก็เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวพ่อผมก็จะเติมไปแล้วเอาไปเขย่าเอานะครับนี่ครับ เติมน้ำตาลทรายลงไปเลยนะครับนี่ เห็นไหมครับเราเติมน้ำตาลทรายไปทั้งสองขวดเลยนะครับ เติมน้ำตาลทรายไปแล้วนะครับ คราวนี้เราก็เอาข้าวเหนียวเนี่ยนะครับนี่ ปั้นละขวดนะครับ ข้าวเหนียวลงไปเลย ครับ ใส่ข้าวเหนียวลงไป ปั้นละขวดนะครับ นี่ ขวดแรกอันนี้ขวดที่สอง เร่งทำเวลาครับ นี่ครับ ทำไม่ยากนะครับทำง่ายๆถ้าใครมีเห็ดดอกแก่ๆอะไรอย่างเงี้ยก็เอามาทำแล้วเวลาเราทำเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอาไปใส่ตามต้นยางนาก็ได้นะครับแล้วถ้าเป็นเห็ดไคนะครับถ้าเป็นเห็ดป่าอะไรพวกนี้เราก็ไปใส่ตามต้นยางนา นะครับแต่ว่าถ้าเป็นเห็ดปวกเนี่ยเราเอาไปใส่ตามโพนตาม บริเวณกอไผ่อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อให้ปวกมา มากินนะครับแล้วก็ เวลาทางเดินปวกอะไรพวกนี้มันก็จะเกิดเห็ดขึ้นนะครับ ตามใบไม้ไผ่กอไผ่ครับเนี่ยถ้าถ้าเป็นเห็ดปวกนะครับ นี่ครับคราวนี้เราใส่เห็ดไปเอใส่ข้าวเหนียวกับน้ำตาลไปแล้วนะครับเราก็เขย่า นี่ครับ เขย่าให้ข้าวเหนียว กับน้ำตาลทรายละลายแล้วก็ข้าวเหนียวน่ะมันแตกเม็ดนะครับ นี่ครับ นี่ครับเขย่า นี่ครับอันนี้ก็ขวดนี้ก็เหมือนกัน นี่ครับเขย่า หลังจากนั้นนะครับเราก็มาโขลกนะครับ มาตำเห็ดเนี่ยนะครับ เรามาโขลกเห็ดตำเห็ด นะครับเดี๋ยวจะเอาเชื้อเห็ดปวกก่อนนะครับ นี่ครับ นี่ เห็ดปวกนะครับ เราก็จะเอามาตำนะครับกันนี้ เอาไปมันมีดินด้วยนะครับเห็นไหมสังเกตพ่อพงจะเก็บแบบโคนแล้วก็เอาดินติดมาด้วยนะครับ นะครับเพื่อให้เป็นเชื้อเห็ดนะครับนี่ เราก็ใส่ลงไปเลยนะครับ นี่ครับ ใส่ลงไป เนี่ยมีหนอนเจาะด้วยครับ ถ้าเราโขลกเนี่ยหนอนมันก็จะตายนี่ครับ เห็นไหมครับนี่ เราก็โขลกให้ละเอียด นี่ครับ พอเราโขลกแล้วนะครับ นี่ครับโขลกแล้วเราก็เอาเนี่ยที่เราโขลกเนี่ยใส่ลงไปในขวดนะครับคราวนี้ นี่ สังเกตไหมครับ เดี๋ยวน้ำมันเยอะไปเดี๋ยวพ่อพงเอาน้ำออกอีกก่อน นะครับ นะครับ เพราะว่า นี่ครับเราก็เอาเห็ดใส่ลงไปเลยที่เราโขลกแล้วเนี่ยครับนี่ครับ ลงไป ใส่ลงไป ใส่ลงไป นี่ครับใส่ลงไปเลยอันนี้เป็นเชื้อเป็นเห็ดนะครับดอกเห็ดที่เราโขลกแล้ว นะครับ เราก็ปิดฝา เขย่าครับคันนี้ นี่ครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับเนี่ยหนึ่งขวดนะครับคราวนี้เราก็เอาเก็บไว้ประมาณ สามถึงเจ็ด วันนะครับ แล้วเราก็ค่อยเอาไปราดตามจุดที่เราต้องการให้เห็ดเกิด นี่ครับ เขย่าเขย่านะครับเสร็จแล้วนะครับเนี่ยหนึ่งขวดอันนี้เป็นเห็ดปวกนะครับนี่เห็ดปวกเสร็จแล้วคราวนี้เรามาเห็ดไข่บ้างคราวนี้ครับนี่ นี่ครับคราวนี้เราจะมาตำเห็ดไข่นะครับนี่เห็ดไข่ดอกใหญ่ๆครับ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้เห็ดไข่นะครับ เห็ดไข่เราก็โขลกครับคราวนี้ นี่ครับเห็นไหมครับ เหมือนตำป่นเลยครับมีกลิ่นหอมด้วย นี่ครับ นี่ครับ แล้วก็ตำให้แหลกเลย เห็ดไข่นี้พ่อพงจะเอาไปใส่ตามต้นยางนานะครับเห็ดไข่นี่ถ้าไม่มีต้นยางนาหรือไม่มีต้นไม้ที่แบบอยู่นำป่าโคกอะครับมันก็จะไม่เกิดนะครับเราต้องเอา เราต้องเอาไปใส่ต้นยางนาต้นชาติต้นกุงอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่ครับเห็นไหมครับตำแหลกแล้วละเอียดแล้วครับนี่ อันนี้เราก็พอแหลกแล้วเราก็เอาใส่ขวดนะครับคันนี้ ทำเหมือนเดิมทำเหมือนกับเห็ดปวกนั่นเลยครับ นี่ครับนี่เราก็ได้มาแล้วเราก็เอาเห็ดใส่ลงไปเลยนะครับคันนี้ นะครับ เห็ดใส่ลงไปเลยนะครับ เห็นไหม นี่ครับ แล้วก็เอาเชื้อเห็ดที่เราโขลกโอ้หล่นเสียดาย เก็บใส่ ครับ เห็ดไข่มีเยอะเลยนะครับนี่ นี่ นี่ครับ ที่จริงแล้ว พ่อพงแบ่งทำสองขวดสามขวดก็ได้นะครับเนี่ยเพราะว่าเห็ดเห็ดไข่เยอะนะครับมีหลายดอกครับ นี่ครับ ใส่ไปให้หมดเลย นะครับ ยังเหลืออีก อยู่ในครกนะครับ หอมเหมือนป่นเห็ดเลยนะครับเคยเคยกินมั่งป่นเห็ดไข่ นี่ครับ แล้วคราวนี้เราก็จะปิดฝาครับ ปิดฝานี่เห็นไหมครับ แล้วก็เขย่าครับคราวนี้นี่เขย่าให้มันเข้ากัน นี่ครับ เนี่ยแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ อันนี้เป็นเห็ดไคนะครับ นี่เห็ดไค เห็ดไคครับ เห็นไหมครับทำง่ายไหมครับ นี่แหละ เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วน ส่วนตรงนี้นะครับ แต่ละขวดเนี่ยนะครับ เราเปิดต้องปล่อยช่องอากาศไว้ด้วยนะครับ อย่าปิดแน่นนะครับ ฝานะครับ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้ปล่อยให้เป็นช่องอากาศไว้นะครับ เผื่อ เราอ่าปิดไว้เนี่ยแก๊สมันจะเกิดแก๊สนะครับ ฉะนั้นเราก็คลายฝาไว้พอหลวมๆนะครับ อย่าปิดแน่นเลยนะครับ ไม่งั้นน่ะขวดเราก็จะบวมขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ โอกาสขวดจะแตกก็มีนะครับ เพราะว่ามันมีแก๊สด้านใน ฉะนั้นเราต้องคลายฝาขวดเนี่ย แค่ปิดไว้แค่พอให้อ่าให้ ให้แค่ว่าอย่าแน่นนะครับ อย่าให้แบบว่าอากาศออกไม่ได้นะครับ เวลามันมีแก๊สมันระบายอากาศออกได้นะครับ ปิดไว้หลวมๆเนี่ยแบบเนี้ยครับ นี่แหละ โอเคแล้วนะครับ แค่นี้เราก็เก็บไว้ในที่ร่มนะครับ เก็บไว้ในที่ร่มนะครับ เอาไว้ตรงไหนก็ได้ มุมไหนของบ้านก็ได้นะครับ เอาไปเก็บไว้ นี่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการทำเชื้อเห็ดนะครับ อันนี้ก็เป็นเห็ดไข่ อันนี้ก็เป็นเห็ดปวกนะครับ อีกเจ็ดวันนะครับ เดี๋ยวเราไปปลูกกัน นะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ
ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ